ทำไมไม่ละหมาดล่ะโต บังทำไมไม่ละหมาดเอาเถอะแม่ใจยังไม่ดีแล้ว มันรอใจดีแล้วละหมาดแล้วเมื่อไหร่ละบัง เอาละหมาดไม่ละหมาดโอ้โหยังไม่สบายใจเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไว้สบายใจแล้วค่อยละหมาดมึงไม่สบายใจยันตายนะ คนไม่ละหมาดจะสบายใจยังไงอะ คนไม่ละหมาดจะสงบยังไงอะ ลองสิครับ พี่น้องกลับมาหาอัลลอฮ์แล้วสุญูดกับอัลลอฮ์ถึงเวลาไหมพี่น้องจะกลับมาสู่การละหมาด ความผูกพันระหว่างท่านกับอัลลอฮ์ไม่มีแล้วนอกจากละหมาด ยืนให้มั่น ละหมาดคือความพักละหมาดคือความสงบของหัวใจละหมาดคือที่ระบายระหว่างท่านกับพระองค์ จนนบีบอกกับท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อาริฮนายาบิลาล อาริฮนายาบิลาล บิลาลเอ้ย ช่วยทำให้เราได้พักผ่อนกันเถอะ ด้วยกับการละหมาดนบีบอกละหมาดคือการพักของเราเวลาเครียดไม่ละหมาดทำไมไม่ละหมาดล่ะโต บังทำไมไม่ละหมาดเอาเถอะแม่ใจยังไม่ดีแล้ว มันรอใจดีแล้วละหมาดแล้วเมื่อไหร่ละบัง เอาละหมาดไม่ละหมาดโอ้โหยังไม่สบายใจเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไว้สบายใจแล้วค่อยละหมาดมึงไม่สบายใจยันตายนะ คนไม่ละหมาดจะสบายใจยังไงอะ คนไม่ละหมาดจะสงบยังไงอะ ลองสิครับ พี่น้องกลับมาหาอัลลอฮ์แล้วสุญูดกับอัลลอฮ์ เลวชั่วยังไงในอดีตไม่คิดเลย กอฟูรุรเราะฮีมอัตตะวาบ อภัยโทษกับบ่าว รอบ่าวสำนึก อัลลอฮ์รักใครไม่เหมือนมนุษย์รัก ถ้าอัลลอฮ์โกรธไม่เหมือนมนุษย์โกรธ อัลลอฮ์รักนี่พี่น้องบ่าวจะเลวชั่วยังไงกลับมาหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์รับเหมือนเดิมเลย ต้องให้ท่านเตาบัตวินาทีสุดท้ายของชีวิต กลับมาหาอัลลอฮ์สุดท้ายยาอัลลอฮ์ผิดแล้วยาอัลลอฮ์ฉันขอกลับฉันเลวแล้วอัลลอฮ์รับอีก พี่น้องนึกสิละหมาดนี่พี่น้องมันมีฮิกมะห์มันมีความเร้นลับบางอย่างอยู่ในการละหมาดไม่สำคัญจริงอัลลอฮ์ไม่ฟัดดูบนท่านหรอก ถ้าไม่ยิ่งใหญ่จริงอัลลอฮ์ไม่ให้นบีไปรับด้วยตัวของท่านรอซูลเองหรอกครับพี่น้องซิดรอตุลมุนตะฮา จุดที่ยิบรีนยังขึ้นไม่ถึง จุดที่ไม่มีใครเคยไป แต่มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบียุนอับดุน เป็นยะตีมด้วย กำพร้าด้วย ยากจนด้วยนบีคนสุดท้ายอัลลอฮ์ให้เกียรติให้เกียรติทั้งนบีแล้วกับอุมมะห์ของท่านด้วยกับการละหมาดแต่เรายังทิ้งละหมาด เรามีชีวิตเพื่อดุนยามาเยอะแล้วพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับ กี่มายัดแล้วที่ผ่านหน้าเราไป กี่ศพแล้วที่ผ่านเราไปพี่น้อง กี่คันหามที่แบกเดินผ่านหน้าบ้านเราทุกวันแต่บ่าวของอัลลอฮ์ยังไม่มีใครที่คิดเลยแม้แต่นิดเดียว
كي تستريح وبث الدعاء الخفي.